สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในวันนี้ด้วยเรื่องราวของควันซ่านะครับ ล่าสุดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่นะครับ ก็ตัดสินใจเรียกควันซ่าติดทีมชาติอังกฤษรอบนี้แล้วนะครับ หลังทีมชาติอังกฤษมีคิวลงแข่งกับทีมชาติกรีซและทีมชาติไอร์แลนด์ในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับควันซ่าอีกครั้งนะครับ หวังว่าเจ้าตัวจะได้ลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นครั้งแรกสักทีในรอบนี้นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับ มาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของกัคโปกันนะครับ เรื่องที่1นะครับกัคโปเปิดเผยว่าก่อนย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเขาเคยเล่นเป็นปีกซ้ายมาก่อน แต่หลังจากย้ายมาที่ลิเวอร์พูลเขาต้องลงเล่นในตำแหน่งกองหน้าตรงกลางมากขึ้น ส่วนในยูโรที่ผ่านมาเขาถูกจับไปเล่นปีกซ้ายอีกครั้ง จากนั้นในซีซั่นนี้อาร์เน่อ ชล็อตหัวหน้าโค้ชคนใหม่ได้บอกกับเขาเป็นการส่วนตัวว่าให้เขาโฟกัสกับการเล่นตำแหน่งปีกซ้ายเป็นหลัก เพราะชล็อตมองว่าตำแหน่งปีกซ้ายคือตำแหน่งจริงของเขา และชล็อตยังมองว่าทีมลิเวอร์พูลมีการแข่งขันภายในทีมที่สูงมาก ดังนั้นชล็อตจึงสั่งให้เขาลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้าย เพื่อให้เขาได้มีโอกาสแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่ การได้ลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายในซีซั่นนี้ จึงทำให้เขารู้สึกเหมือนกลับไปเป็นตัวเองในอดีต สมัยที่เคยเล่นให้กับทีม PSV เขารู้สึกดีจริงๆนะครับที่ได้ลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้าย และพยายามแสดงให้ทุกคนได้เห็นศักยภาพของเขาซีซั่นนี้นะครับเขาต้องดวลตัวต่อตัวกับคู่แข่งมากขึ้น บางครั้งก็ต้องเลี้ยงบอลตัดเข้าด้านใน บางครั้งก็ต้องเลี้ยงบอลตัดออกด้านนอก เพื่อผ่านบอลหรือยิงประตูตำแหน่งปีกซ้ายเป็นตำแหน่งที่ทำให้เขาสามารถช่วยเหลือทีม และสร้างอันตรายให้กับคู่แข่งได้มากที่สุดแล้ว เรื่องที่3นะครับเรื่องที่2นะครับกัคโปเปิดเผยว่าเขาพยายามนะครับจัดการชีวิตตัวเองด้วยการแยกเรื่องในสนามและเรื่องนอกสนามให้ออกจากกันนะครับยามที่อยู่ในสนามเขาพยายามแสดงคุณภาพของตัวเองให้ทุกคนได้เห็น และพยายามชนะคู่แข่งให้ได้ คุณสมบัติพิเศษของเขาในสนามก็คือความสามารถในการเลี้ยงบอลตัดเข้ามาด้านใน แล้วยิงประตูหรือทำแอสซิสต์ให้กับทีม แต่เมื่ออยู่นอกสนามนะครับเขาจะโฟกัสไปที่เรื่องของทางด้านจิตใจนะครับและความสัมพันธ์กับครอบครัวและรวมถึงคนรอบตัวเป็นหลักนะครับ เวลาอยู่นอกสนามเขาจึงพยายามเป็นตัวของตัวเอง ช่วงนี้เขาจึงอยากขอบคุณคนที่อยู่รอบตัวเขามากๆนะครับ เพราะคนที่อยู่รอบตัวเขามักชื่นชมเขา และพูดเรื่องดีๆเกี่ยวกับเขาบ่อยมากในช่วงเวลานี้นะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของกัคโปนะครับผม ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมากันเลยนะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่เรื่องภายในทีมลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ ล่าสุดนะครับ This is Anfield สื่อสายหงส์เจ้าดังนะครับ ก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลนะครับจ่อเปิดตัวโรโดริกฟานเดอร์ฮัมนักวิเคราะห์วิดีโอนะครับแล้วนะครับ โดยโรดิกฟานเดอร์ฮัมนักวิเคราะห์วิดีโอนะครับจะมาเสริมทีมสตาฟโค้ชของอาร์เน่อ ชล็อตนะครับผมหลังล่าสุดนะครับฟานเดอร์ฮัมนักวิเคราะห์วิดีโอได้ออกมาโพสต์ภาพและข้อความผ่านทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวนะครับเพื่อบอกลาและขอบคุณเพื่อนร่วมทีมเพื่อร่วมงานนะครับและนักเตะในทีมเฟเยนูร์ดนะครับแม้ว่ากระบวนการการย้ายที่ทำงานของฟานเดอร์ฮัมมายังลิเวอร์พูลยังคงไม่เสร็จสิ้นนะครับและยังไม่มีประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะครับแต่คาดว่าฟานเดอร์ฮัมจะเข้ามาเป็นหนึ่งในทีมสตาฟโค้ชของชล็อตในเวลาอันใกล้นี้แน่นอนนะครับทั้งนี้นะครับฟานเดอร์ฮัมเคยทำงานให้กับทีมเฟเยนูร์ดมาเป็นเวลา 2 ปีเศษนะครับและก่อนหน้านี้ก็เคยทำงานให้กับเฮราเคิลอัลเมโลอาเคเซวาไวนะครับและ NAC เบดานะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับฟานเดอร์ฮัมยังเคยทำงานให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุด U19 ปีมาก่อนอีกด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีมงานคุณภาพนะครับที่กำลังจะมาร่วมงานกับอาร์เน่อ ชล็อตในซีซั่นนี้นะครับสำหรับโรเดริกฟานเดอร์ฮัมนะครับผม ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมาเลยนะครับประเด็นต่อมานะครับมาฟังข้อมูลที่น่าสนใจจากนักจิตวิทยาและอดีตเพื่อนร่วมทีมที่เคยร่วมงานกับอาร์เน่อ ชล็อตกันบ้างนะครับล่าสุดนะครับเกกอีแวนนักข่าวสายหงส์จากสื่อคุณภาพอย่าง The Athletic นะครับก็ได้ออกมาเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องราวของอาร์เน่อ ชล็อตในหนึ่งซึ่งหนึ่งในเนื้อหานะครับของบทความที่น่าสนใจก็คือข้อมูลจากทางแดนอัมบราฮัมนักจิตวิทยากีฬาที่เคยร่วมงานกับชล็อตและข้อมูลจากทางซานเดอร์เวสเตอร์เฟลอดีตผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลที่เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมของชล็อตนะครับ โดยทางแดนอัมบราฮัมนะครับนักจิตวิทยากีฬาชื่อดังที่เคยทำงานกับอาร์เน่อ ชล็อตด้วยการเข้าไปช่วยเหลือทีมเฟเยนูร์ดเมื่อปี 2022 และเป็นอีกหนึ่งในทีมงานเบื้องหลังของทีมนะครับที่มีส่วนช่วยทำให้ทีมเฟเยนูร์ดคว้าแชมป์เอเรดิวิซีช่วงซีซั่น 2022-2023 ได้นะครับก็ได้ออกมาให้ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับอาร์เนอร์ไว้ว่าสิ่งที่ทำให้อาร์เนอร์นั้นแตกต่างจากโค้ชคนอื่นๆก็คืออาร์เนอร์เป็นนักสื่อสารที่ยอดเยี่ยมมากอาร์เนอร์รู้วิธีสื่อสารอาร์เนอร์เป็นคนที่มีแผนการที่ชัดเจนแต่แผนการที่เขามีสามารถเปลี่ยนแปลงและยืดหยุ่นได้ดังนั้นพวกนักเตะที่ได้ฟังคำพูดของอาร์เนอร์จึงมีความมั่นใจมีแรงกระตุ้นและมีแรงจูงใจมากขึ้นเมื่อได้คุยกับอาร์เนอร์อาร์เนอร์เป็นคนที่ใส่ใจในคำพูดที่เขาใช้พูดมากอาร์เนอร์เข้าใจจังหวะการพูดและน้ำเสียงที่ต้องใช้ในการพูดเป็นอย่างดีน้ำเสียงและจังหวะการพูดที่เหมาะสมสามารถช่วยเพิ่มกำลังใจและทำให้นักเตะรู้สึกผ่อนคลายได้ ด้านซันเดอร์ เวสเทอร์เฟลนะครับอดีตผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลที่เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมของชล็อตสมัยที่เขาและชล็อตเล่นให้กับทีมสปาร์ตาลอตเตอร์ดัมนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงความพิเศษของอาร์เนอร์ไว้ว่าสำหรับเขาแล้วนะครับเขามองว่าอาร์เนอร์เป็นผู้จัดการทีมที่สมบูรณ์แบบทุกด้านนะครับมีทุกอย่างที่ผู้จัดการทีมควรมีแม้อาร์เนอร์จะโมโหมากหากทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามแผนอย่างที่ต้องการแต่อาร์เนอร์ก็มักจะหาคำพูดเชิงบวกมาแนะนำนักเตะและเพิ่มความมั่นใจให้กับนักเตะในเวลาเดียวกันได้เสมอนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเนื้อหาที่น่าสนใจจากบทความล่าสุดของเก็กอีแวนนะครับนักข่าวสายหงส์จากสื่อคุณภาพอย่าง The Athletic นะครับผม ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมาเลยนะครับ ประเด็นต่อมานะครับประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลนะครับผมโดยในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของมามูชอีกครั้งนะครับผมช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับชื่อของโอมาร์มามูชนะครับก็ถือเป็นชื่อนักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลบ่อยครั้งมากนะครับแม้สกายสปอร์ตอังกฤษนะครับจะออกมารายงานว่าแหล่งข่าวในสโมสรลิเวอร์พูลยืนยันว่าลิเวอร์พูลไม่ได้สนใจมามูชก็ตามนะครับแต่สกายเยอรมันและบิลสื่อชื่อดังของเยอรมันก็ยังคงยืนยันคำเดิมนะครับว่าลิเวอร์พูลสนใจมามูชจริงได้มีการพูดคุยเอเย่นมามูชและได้แจ้งกับทางแฟรงก์เฟิร์ตไปแล้วเรียบร้อยนะครับและตัวมามูชเองก็อยากย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกโดยทีมลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มามูชอยากย้ายมาร่วมทีมมากที่สุดนะครับ ล่าสุดนะครับทางมาคุสเคอร์เชอร์ผอ.กีฬาของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องมามูชผ่านสื่อไว้หลายเรื่องเลยนะครับผม โดยเคอร์เชอร์นะครับพูดถึงสาเหตุที่มามูชโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในซีซั่นนี้ก็เป็นเพราะมามูชนะครับมีเทคนิคการยิงประตูที่ดีอยู่แล้วและเป็นนักเตะที่ฝึกซ้อมหนักมากสมัยที่มามูชเล่นให้กับวอล์ฟบวกมามูชไม่ได้รับโอกาสลงเล่นมากนะแต่พอมามูชย้ายมาร่วมทีมแฟรงก์เฟิร์ตและได้ลงเล่นเป็นประจำความมั่นใจและจังหวะการเล่นที่ดีของมามูชก็กลับมานะครับทำให้ฟอร์มการเล่นของมามูชโดดเด่นในซีซั่นนี้ส่วนเรื่องที่จะขายมามูชออกจากทีมในอนาคตหรือไม่นั้นนะครับทางเคอร์เชอร์ก็ยืนยันว่าแฟรงก์เฟิร์ตก็เหมือนกับสโมสรอื่นๆนะครับที่ต้องการสร้างรายได้จากการซื้อและขายนักเตะหากมีสโมสรใดก็ตามสนใจนักเตะของพวกเขาและจ่ายเงินตามที่พวกเขาต้องการพวกเขาก็พร้อมขายนักเตะเสมอนะครับแต่ณตอนนี้นะครับพวกเขาอยากประสบความสำเร็จในซีซั่นนี้เป้าหมายของพวกเขาในตอนนี้ก็คือรักษาทีมไว้ด้วยกันจนถึงช่วงซัมเมอร์แม้ในโลกอุดมคตินะครับเขาจะไม่อยากนะครับเขาจะไม่อยากให้แฟรงก์เฟิร์ตซื้อนักเตะเข้าสู่ทีมและไม่อยากให้แฟรงก์เฟิร์ตขายนักเตะออกจากทีมก็ตามนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของมาคุสเคอร์เชอร์ผอ.กีฬานะครับของแฟรงก์เฟิร์ตที่ยอมรับว่าแฟรงก์เฟิร์ตนะครับยินดีขายนักเตะทุกคนในทีมเสมอนะครับไม่เว้นแม้กระทั่ง มาร์มูชนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคงไม่ใช่ในช่วงตลาดนักเตะหน้าหนาวนี้นะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับช่วงนี้ผมก็มีอาการไม่สบายหน่อยนะครับทำให้มีปัญหาเวลาออกเสียงนะครับเล่าข่าวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะฟังข้อมูลต่างๆที่ผมได้เล่าไปในคลิปนี้รู้เรื่องกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงไปมามากนะครับกลางวันร้อนกลางคืนเย็นนะฮะ ผมนี้ทำผมไม่สบายเลยทีเดียวดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม